เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับวันนี้นะครับสามสิบเอ็ดมกราคมนะครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมได้สั่งรองเท้า Nike ไปคู่หนึ่งนะครับวันนี้เขาก็ส่งมาแล้วครับ เป็น Nike รุ่นใหม่ครับผมจะไม่บอกนะครับว่ารุ่นอะไรครับ มาในกล่องครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะให้เพื่อนๆชมแล้วกันว่า Nike รุ่นใหม่รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันแบบในสายตาผมแล้วกันนะครับว่า Nike Mercurial รุ่นนี้นะครับมาอยู่ในมือผมเนี่ยมันจะเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิปอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังเกี่ยวกับรายละเอียดของ Nike Mercurial Vapor สิบสี่ กันไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยครับอ่าครับนี่มาอยู่ในถุงผ้าที่สวยงามนะครับ ผมจะบอกว่าถุงผ้าลายนี้ผมชอบมากเลยครับเขียนว่า Flyknit นะครับ เอ ซี ซี All Condition Control นี่ครับ Vapor นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Mercurial ครับอ่า และสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งนะที่ผมชอบเกี่ยวกับถุงผ้าตัวนี้ก็คือข้างในเนี่ยมันก็เขียนว่า นะครับ Mercurial นะครับสวยงามมากเลยเป็นสีชมพูนะครับอาจจะสี สดใสสักนิดนึงนะครับอ่ามาดูกันที่ รองเท้ากันบ้างเชือกนะครับจากที่เราเห็นนะครับ เชือกก็จะมีรายละเอียดเป็นเขาเรียกเป็นเส้นฟอยล์ข้างในเชือกครับสีเงาๆสวยงามมากเลยครับซึ่งสีแต่ละสีในจุดของ Mercurial รุ่นนี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วในคลิปนะครับว่าแต่ละจุดในสีที่แตกต่างกันเนี่ยเขาใส่อะไรมาบ้างนี่ครับถุงเดี๋ยวเรามา นี่แผ่นรองพื้นนะครับก็ถอดมาได้นะครับจากที่เราเห็นนี่ ก็ ข้างในก็จะเป็น พลาสติกครับ สีเหลืองๆนะครับ แล้วก็นี่แผ่นรองพื้นก็แผ่นรองพื้นก็มีความหนาพอสมควรนะครับ น่าจะรับแรงกระแทกได้ดี แล้วก็สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับแผ่นรองพื้นของ Nike ที่ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นก็คือเนี่ยครับแผ่นรองพื้นตรงกลางเท้าเนี่ยครับ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมใส่ Nike มาเนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยช่วยเกี่ยวกับการรับน้ำหนักที่ฝ่าเท้าผมได้เยอะเลยครับ ตรงนี้คือสิ่งที่ผมชอบครับ อย่างที่ทราบกันว่าน้ำหนักตัวนี้จะจะหนักกว่าตัว Vapor สิบสามนะครับ ซึ่งก็จริงนะครับ เพราะว่าจากที่ผมจับดูเนี่ยเออ มันนิดเดียวครับ มันหนักกว่า Vapor สิบสาม นิดเดียวครับ ตัวเลขผมก็อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านั้นแล้วครับ เพื่อนๆก็อยากรู้เกี่ยวกับอธิบายเกี่ยวกับตัวเลขบนตัวรองเท้าเนี่ย ตัว swoosh จากที่สัมผัสน่าจะเป็น พี ยู นะครับ มีความยืดหยุ่นพอสมควรครับ สิ่งที่เว็บเมืองนอกเขารีวิวก็คือ AeroTrac ครับ นี่นะครับ The Chrome Finish Well Wear off with use over time นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่เขียนนะครับ นี่คือแกนกลางนะครับ นี่ครับ เขาเขียนว่า Engine for Speed นะครับนี่ครับ AeroTrac จะไม่เหมือนเดิมก็คือ AeroTrac เนี่ย แกนตรงตรงที่เป็นตัว Y เนี่ยเขาย่อให้เล็กลงนะครับ แต่เขาจะเสริมตรงตรงที่เป็นตัวตัวปีกตรงนี้แทนนะครับ นี่คือสิ่งแตกต่างจากรุ่น Vapor สิบสาม นะครับ แล้วก็การดีด ถ้าเราลองเช็คดูเนี่ย มันก็จะเนี่ยครับ ถ้าเช็คเนี่ย ดีด อันนี้คือ AeroTrac นะครับ นี่ฮะ ลองดูครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราเช็คให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูความรู้สึกในเวลาที่ผมออก speed มันจะเป็นไงบ้างครับ ความนุ่มระหว่างตัวนี้กับ Vapor สิบสาม นะผมว่ามันก็ ตัวนี้ผมมองว่าอาจจะแข็งกว่านิดนึงนะ Vapor สิบสามเนี่ยอาจจะนุ่มกว่า เพราะ Vapor สิบสามเนี่ยเป็น Flyknit ทั้งตัวใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ Flyknit เนี่ยก็จะเป็นแค่ตรงแค่ตรงบริเวณลิ้นรองเท้าหน้าเท้าตรงนี้แค่นั้นเองที่เป็น Flyknit นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูว่าความกระชับความสบายมันจะเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องคลายเชือกก่อนนะครับนี่ครับที่ใส่ย่อแปดเมตรค่อยดีออกซ้ายขวาอืมโอเค โอ้ก็ไม่ต่างจากมือไม่ต่างจากรุ่น Vapor สิบสามนะครับ ก็ประมาณนี้ นิ้วโป้งนี่พอดีกับตรงนี้เลยครับ นิ้วก้อยก็อยู่บริเวณตรงนี้ นิ้วก้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นิ้วโป้งปลายนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ครับ โอเค ผมเข้าใจแหละว่าเขาเพิ่มติ่งตรงนี้มาเพื่อการใส่ให้ง่ายขึ้นครับเวลาใส่ก็รองเท้านอนมาแล้วเสียบเข้าไปปุ๊บอย่างนี้ครับนี่ครับปุ๊บอ่าชึบนี่เสร็จละเรียบร้อยครับอ่ะ <coughs> อืมความรู้สึกมันก็เหมือนรองเท้าใหม่ทั่วไปนะครับ มันก็ยังแข็งๆอยู่ครับ ตรงฝ่าเท้านี่ก็นุ่มใช้ได้นะครับโอเคเลยอ่ะอืมส้นอืมโอเคอยู่นะครับอืมอืมความแนบเนื้อก็คล้ายๆกับ Vapor สิบสามนะครับอืม ความ ลองดู Arrow Tag หน่อย Arrow Tag อืม อ๋อ นี่ครับ ลองจิก อืม โอเค พอดีเป๊ะครับ คือเท้าผมเนี่ยใส่พอดีเป๊ะ บีบไหม ไม่บีบนะครับ ถ้าถามว่าบีบไหมไม่บีบ ข้างๆเท้ามันก็จะเป็นลักษณะนี้นิดนึงครับ โป่งๆออกมา เออ สิ่งที่แปลกก็คือ เนี่ยครับ ข้างๆเท้ามันโป่งๆออกมา ซึ่ง Vapor สิบสามเนี่ย มันจะแนบกว่านี้นะ อาจจะเป็นเพราะมันเป็น Flyknit ด้วยแหละ แต่ตรงนี้มัน Flyknit มันตรงแค่นี้แค่ตรงนี้ไง อืม นี่ยังไม่ใส่เชือก ตอนนี้ยังไม่ร้อยเชือกนะครับ ก็ กระชับพอดีอยู่ครับ โอเค
โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้สัมผัสกับ Nike Mercurial Vapor สิบสี่ นะครับ เพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับว่าคลิปรีวิวแบบเต็มๆเนี่ยหลังจากที่ผมใช้เล่นไปประมาณ สองสาม อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆชมแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวรองเท้ารุ่นนี้อย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย